วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยครับก็เนี่ยก็ไปสอนหนังสือนะครับนะไปเป็น consult ก็ได้ไปเป็นที่ปรึกษาการเมืองก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะนั้นบางคนบอกเนี่ยบางคนบอกปีหกแปดเนี่ยเดชาเนี่ยโดนสุดซอยนะ ต้องติดคุกติดอะไรต่างผมก็มานั่งคิดนะถ้าเกิดผมโดนฟ้องหมิ่นประมาท นะครับนะถามว่าผมต้องติดคุกไหมไม่ติดคุกหรอกครับเพราะผมไม่เคยติดคุก หลักกฎหมายพี่น้องครับเนี่ยใกล้สิ้นปีผมอยากจะคุยสบายๆคดีหมิ่นประมาทไม่มีคดีไหนติดคุกหรอกยกเว้นเป็นเรื่องร้ายแรง นะครับด่ากันไปด่ากันมามีใครติดคุกนะตายนะครับ นะแนวแนวโน้มมีแต่คดีประเภทหมิ่นประมาทยกฟ้องถ้าไม่หนักไม่หนาเดี๋ยวนี้ศาลยกฟ้องหมดนะครับแล้วก็ปรับรับสารภาพก็ นะปรับ แปดพัน บ้าง สองหมื่น บ้างอะไรบ้าง นะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าอ่าผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยกับชีวิตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นอยากให้อยู่กับความจริง ผมได้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆที่อ่าอยู่ในวงการยุติธรรมเขาบอกคดีหมิ่นประมาทนับวันจะเยอะมากเพราะอะไรเพราะมันมีพวกอ่าโซเชียลมีเดีย นะคนก็แบบชอบไปวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์พอมีคดีอะไรขึ้นมาก็อ่าสังคมไปทางไหนด่าไปทางไหนก็ด่าไปทางนั้น ด่าไปด่ามาก็เป็นไง ถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาท ค่าทนายอย่างน้อยๆก็สามหมื่นห้าหมื่นไปอย่างต่ำถ้าเป็นทนายที่เขาทำงานมานานก็คดีละสามแสน นะเหมือนคนดังๆที่เขาฟ้องเนี่ยค่าทนายเนี่ยคดีละสามแสนในการอ่าในการฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทคดีละสามแสน นะครับนะเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันเข้าคดีหมิ่นประมาทวิพากษ์วิจารณ์สุจริตสุจริตก็คือไม่ต้องไปใช้ภาษาหยาบคาย ผมเองก็ใช้ภาษาหยาบคายก็โดนฟ้องร้องมาคดีก็อยู่ในศาลก็มีก็รอฟังคำตัดสินก็มี เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เราเตือนเราก็อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนวันๆเนี่ยมาเตือนก็อย่าไปใช้ภาษาหยาบคายไม่ชอบใครก็เลื่อนผ่านไปเหมือนเนี่ยคนไม่ชอบ อาอาจารย์เดย์เงี้ยไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องดู พอมาดูปุ๊บเนี่ยมาด่าผม นะแรกๆผมก็ไม่อยากจะฟ้องพอนานๆก็มาไอ้นี่ด่าประจำนะครับบล็อกไปแล้วก็เปลี่ยนไอ้เอาอะไรนะ เอาแอคหลุมอ่าเฟซปลอมอะไรเข้ามาด่าด่าไม่จบก็ต้องไปคุยกับตำรวจตำรวจก็ต้องไปค้นหาอ่าสมัยก่อนเนี่ยหาพวกแอคหลุมหรือเฟซปลอมอะไรไม่ได้เดี๋ยวนี้ได้แล้วเขามีเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับบางคนนี่ทำ TikTok ด่าผมเป็นสนุกสนานเลยทุกวันเลยครับ สุดท้ายก็ถูกจับได้ตอนนี้ผมเล่าให้ฟังมันมีอยู่เพจนึงก็โดนจับได้นะทำเหมือนเพจข่าว เหมือนพวกอีซอพวกอะไรพวกนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ด่าชาวบ้านครับ ด่าเมียหลวงเมียน้อยรับจ้างด่า รับจ้างหาหลักฐานอะไรต่างสุดท้ายครับ โดนลูกความผม ฟ้องร้อง เท่าไหร่สามสิบกรัมไม่ผมจำไม่ได้ที่ศาลอ่าจังหวัด ศาลอะไรวะศาลจังหวัดสมุทรปราการมั้ง นะครับมีมูลไปแล้วตั้งหลายสิบกรัมผมจำไม่ได้ว่าสามสิบเท่าไหร่สุดท้ายก็โดนจับได้ก็ใช้เป็นทำทำเป็นเฟซปลอมแล้วก็รับจ้างด่าคนดังๆคนมีชื่อเสียง นะคดีหนุ่มกะลาคดีแตงโมคดีแอมไซยาไนด์คดีอะไรก็ด่าด่าเขาหมด เข้าไปนี่ด่าเขาหมดนะแล้วก็ทำเป็นเพจปลอมก็โหนกระแสเกาะกระแสเรื่องไหนที่คนสนใจก็ ก็ก็ไปด่าครับสุดท้ายเนี่ย เนี่ยผมก็จับได้แล้วก็ฟ้องร้องคดีหมิ่นประมาทแล้วก็ต้องประกันตัวตั้งหลายสิบครั้ง เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับ พี่เดนะครับในวันที่ผมจะเดินทางไปต่างประเทศอย่าไปด่าใครเลยไม่ชอบไม่ต้องไปดูเขา เลื่อนผ่านเหมือนผมเนี่ยผมไม่ชอบใครผมไม่เคยไปยุ่งกับเขานะ บางคนเนี่ยผมบล็อกนะบล็อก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 นะปีเนี่ยปีนี้นะผมบล็อกคนไปเยอะมาก นะครับแล้วก็แอดมินก็บล็อกไปมากเพราะอะไรเข้ามาด่าทอเราไม่ชอบเรา นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ชอบใครเราก็เลื่อนผ่านเราไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปเพิ่ม engage ให้เขาเพิ่ม อ่ายอดวิวยอดไลค์ให้เขาอันนี้เป็นข้อคิด คดีหมิ่นประมาทมันเสียเงินเสียทองเสียเวลานะ นะครับในรอบปีที่ผ่านมามีเรื่องราวเยอะอย่างคดีแตงโมนี่ก็โอ้โหคุณอัจฉริยะเพื่อนผมก็จะลื้อคดีผมก็โทรคุยนะ โทรคุยหลายครั้งมากเพราะผมอัจฉริยะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เคยเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็มาทะเลาะกันแล้วก็มาฟ้องกันผมก็ฟ้องอัจฉริยะอัจฉริยะก็ฟ้องผมอะไรต่างๆนะครับก็จบไปแล้ว นะวันนี้ก็อัจฉริยะก็ไปลื้อคดี นะครับลื้อไปลื้อมาอะไรต่างก็พาดพิงคนเยอะแยะ พาดพิงคุณแม่พาดพิงทนายเดชาพาดพิงคุณหมอพาดพิงตำรวจพาดพิงอัยการก็ว่ากันไป นะผมก็บอกอัจฉริยะว่านายอยากลื้ออะไรนายก็ลื้อไป นะครับผมไม่ได้ห้ามเพิ่มอะไรโทรให้กำลังใจบอกเอ้ามีอะไรที่ พี่จะช่วยได้ไหมอ่ะผมก็ช่วยแถลงศาลศาลจังหวัดนนทบุรีแถลงไปเลยครับท่านอยากจะเลื่อนไปสักนัดหนึ่งอัจฉริยะเนี่ยเขากำลังลื้อคดีอยู่ นะมันจะได้โปร่งใสเขาบอกมีหลักฐานใหม่เดี๋ยวเขาจะมีเห็นนะครับใครเป็นคนฆ่าแตงโมเขามีพยานหลักฐานพิสูจน์ได้เลยครับคนบนเรือคนนั้นคนนี้เป็นคนฆ่า นะครับนะแล้วเขามีหลักฐานมีมีหลักถงหลักฐานอะไรต่างผมก็อธิบายให้ศาลฟังนะ ศาลไม่เข้าใจนะครับ แต่ศาลบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างพวกนั้นเป็นเรื่องนอกสำนวน นะครับคุณอัจฉริยะยังมีเวลาในการลื้อจนถึงเดือนประมาณพฤษภาคมจะตัดสิน พฤษภาคมปีหกแปดก็จะตัดสินคดีแตงโมครับผมก็ช่วยแถลงให้ ก็เป็นกำลังใจนะครับคุณอัจฉริยะถ้าสมมติว่าคุณมีหลักฐานใหม่จนถึงขนาดพิสูจน์ได้ว่า นะใครคือผู้กระทำใครเป็นคนฆ่าแตงโมเนี่ยสุดยอดนะทำได้ในอัจฉริยะกลายเป็นฮีโร่ไมซินไปเลย นะครับก็ทำได้นะ เนี่ยอัจฉริยะทำได้อัจฉริยะจะกลายเป็นอ่าอ่าเป็นฮีโร่ไมซิน นะเป็นฮีโร่ไปเลยคนเก่งเลย นะครับแต่ขอให้ขอให้ทำสำเร็จ อันนี้คดีมันก็ผ่านมายี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีหกห้า หกหก หกเจ็ด สองปีกว่าแล้ว ก็ทำให้สำเร็จแล้วกันผมไม่ได้ขัดขวางนะ แต่ทุกวันนี้สังคมมันก็ทำให้ผมต้องโดนทัวร์ลงผมเนี่ยอยู่เฉยๆนะก็โดนทัวร์ลง ก็มีคนสำนักข่าวบางสำนัก ที่ต้องการเรตติ้งต้องการให้คนมาด่าผม ให้ได้คอพงคอควายเลย นะคงไม่ต้องบอกว่าช่องไหนนะครับทำให้ผมได้คอควายพูดชี้นำประชาชน นะครับ พูดชี้นำประชาชนเช่น ทำไมทนายเดชาตัดพยาน ทำไมทนายเดชาตัดพยานสำคัญ นะ อัยการบ้างตำรวจบ้างทนายบ้างไปออกทีวี พยานสำคัญเขาจะไม่ตัดกันนะครับ พยานสำคัญก็จะไม่ตัดกันนะครับก็ทำให้สังคมเข้าใจว่าเออทนายเดชาคุณแม่เนี่ย ตัดพยานสำคัญทำให้คดีแตงโมพยานหลักฐานอ่อนทำให้สัทำให้คนชั่วลอยนวล สำนักข่าวต่างๆสื่อโทรทัศน์หลายๆบางช่องนี้ก็ไม่ค่อยจะมีจรรยาบรรณมันก็ต้องพาดหัวไง เวลาเข้าไปดูลูกน้องรายงานคนก็มาด่าบ้างให้คอควายบ้างสนุกสนานคืนเคถือโทรศัพท์ขึ้นมาคอควายคอควายอ่ะพี่เดคอควายอีกแล้วเวลาใครพูดถึงพี่เดคอควายก็สนุกสนานกันจริงๆจรรยาบรรณสื่อเขาไม่ทำอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่ได้โกรธอะไรครับนะรู้จักกันดี นะบางคนก็ไปเอาเอกสารสำนักงานทนายคลายทุกข์มาแล้วก็เอามาโชว์เนี่ยตัดพยานตัดพยานแต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้นำเสนอให้ครบถ้วนมาตัดพยานเพราะอะไร ทั้งๆที่ในคดีแตงโมเนี่ยมีพยานเนี่ยเบิกความเนี่ยประมาณเกือบสองร้อยปาก นะประมาณสักเกือบเกือบร้อยเก้าสิบปากเบิกความหมดแล้ว มีหมอจากโรงพยาบาลตำรวจมีหมอจากรามามีหมอจากจุฬามีหมอจากธรรมศาสตร์มีหมอจากกระทรวงยุติธรรมห้าสถาบันเบิกความหมดแล้วเป็นหมอที่เกี่ยวกับเรื่องศพ แต่เวลาเขานำเสนอนะเขานำเสนอให้ผมด่าเขาเพราะว่านักข่าวผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์เขามีทักษะในการที่จะ เขาเรียกจะจะจะตั้งชื่อเรื่องให้คนด่าผม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมอยู่กับสื่อมานาน เขาบอกทนายเดชาคุณแม่ตัดพยานตัดพยานตัดพยานคือเหมือนกับว่า มีหมออยู่คนหนึ่งเนี่ยเป็นพยานสำคัญแต่ผมตัดไม่ให้เขาไปเบิกความทำให้คดีเสียหายและคนบนเรือที่ฆ่าแตงโมตายเลยรอดคดีเงี้ยคือคนคนที่แบบติดตามโซเชียลเขาไม่ได้ติดตามหมดเนี่ยเขาก็เลยมองว่าผมเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่เลวมากความจริงไม่ใช่ครับ ในสำนวนคดีแตงโมมีพยานทั้งหมดประมาณเกือบเกือบอ่าร้อยเก้าสิบปาก อ่าถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดสอบพยานไปเนี่ยเบิกความประมาณร้อยยี่สิบปากหรืออะไรประมาณนี้ อ่าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบปากเป็นหมอทั้งหมดเนี่ยห้าสถาบัน อย่างที่ผมบอกนะหมอตำรวจหมอกระทรวงยุติธรรมนิติเวช นะแล้วก็จุฬาหมอจุฬาหมอรามาแล้วก็หมอธรรมศาสตร์ห้าสถาบัน นะครับไม่ใช่มีเฉพาะหมอตำรวจมีมีมีหลายสถาบัน แล้วก็ยังมีหมอพรทิพย์ หมอพรทิพย์ก็อยู่ฝั่งเดียวกับเนี่ยอ่าคุณอัจฉริยะเนี่ย กับฝั่งเดียวกับลื้อคดีหมอพรทิพย์ก็เบิกความในศาลว่าดูจากบาดแผลอย่างเดียวไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่า ใครเป็นผู้กระทำให้แตงโมตายและหมอพรทิพย์ก็เบิกความดูแต่แผลไม่สามารถหาสาเหตุการตายอะไรได้เป็นหน้าที่ของตำรวจ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำเบิกความหมอพรทิพย์ก็อยู่ในสำนวนหมดเท่ากับว่าในศาลมีทั้งหมอฝั่งฝั่งหมอฝั่งตำรวจฝั่งข้าราชการแล้วก็หมอพรทิพย์ครบหมอ หมอฝั่ง อ่าพวกนั้นเขามองว่าลักษณะมันคล้ายใบพัดเรือตำรวจมองว่าคล้ายใบพัดเรือบาดแผลหมอพรทิพย์บอกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเห็นของหมอเนี่ยในคดีแตงโมมันอยู่ครบถ้วนอยู่ในสำนวนแล้ว แต่เวลาสื่อมวลชนเนี่ยเวลานำเสนอข่าวนำเสนอข่าวไม่ครบถ้วน และเวลาเขาตัดคลิปตัดอะไรนะให้คนมาด่าผมเต็มไปหมดเลยแต่ผมไม่ได้โกรธนะ เพราะชีวิตมันอยู่กับความจริง ถ้าเรานำเสนอปกติ ไม่มีประเด็นน่าสงสัยเนี่ย นะ คนก็ไม่ดูก็เลยอ่ะ เดชาตัดพยาน นะโจทก์ร่วมตัดพยานตัดพยานก็เอาไอ้นี่พยายามจะตัดพยานและหมอคนนี้ เอ่อทำไมไม่เอาเข้าในสำนวนอ่า รับเงินรับทองมาแล้วเดชารับมาเท่าไหร่คุณแม่รับมาเท่าไหร่เห็นแก่เงินบ้างอะไรบ้างนี่คือเรื่องจริงที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังแค่นี้ แต่ไม่ต้องการให้ใครเชื่อนะ ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าทุกวันนี้นะครับเนี่ยในปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยรายการดังๆพิธีกรเจริญก้าวหน้า โด่งดังเรตติ้งสูงร่ำรวยมาจากอะไรฮะมาจากการ ทำคดีคนทะเลาะกันเนี่ยเอาคนมานั่งทะเลาะกันบ้างเอามาถกมาเถียงบ้างดราม่าบ้างดัง นะครับทุกคดีดังๆในปีปีนี้ดังๆเต็มไปหมดนะดูคดีดิไอคอนเนี่ยทำเป็นตอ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 นนะครับ นะเอาตัวละครแต่ละตัวมาออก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 ออกนะครับคือการนำเสนอข่าวในยุคปัจจุบันเน้นดราม่าเน้นอารมณ์ นะครับเอ่อคนนี้โกหกมาจับผิดมาจับโกหกมาอะไรต่างคือทำข่าวเป็นละครหมด ผู้จัดรายการช่องอะไรต่างก็รับเรตติ้ง รับเงินค่าโฆษณาดังไปแต่สังคมจะได้อะไรไม่รู้อย่างดูคดีดิไอคอนเนี่ยดูโอ้โหเป็นตอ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 นเลย นะครับ คนแม่คนเป็นอะไรแม่ทีมแม่ข่ายก็กลายเป็นผู้กลายเป็นผู้เสียหายได้มานั่งออกรายการได้เพราะฉะนั้น สื่อเนี่ยสามารถ ปั้นคนให้เป็นอะไรก็ได้ เป็นคนดีก็ได้เป็นซาตานก็ได้ได้หมด นะเราไม่ดีเราไปนั่งออกรายการดังๆเนี่ยเขาบิ้วแป๊บเดียวเรากลายเป็นอีกคนหนึ่งได้นะครับอันนี้ก็เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้รู้ทันสื่อ เนี่ยข่าวสารทุกวันก็เป็นเรื่องดราม่าไม่ต้องเลยดูข่าวแบงค์เลสเตอร์เนี่ยดราม่า คนนี้โกหกคนนั้นอย่างนี้คนอะไรต่างๆนะแล้วก็มีเรื่องการร้องไห้ก้มกราบอะไรต่างมันจะเป็นข่าวแนวๆนี้ นะครับไอการนำเสนออะไรที่มันเป็นเนื้อหาสาระไม่ค่อยมีเช่นการรวบรวมพยานหลักฐานการชี้ผิดชี้ถูกนะครับการอะไรต่างๆไม่ค่อยมีจะเป็นลักษณะดราม่าไอคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ทันสื่อ นะครับดูรายการที่มันได้ความรู้เดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีแล้ว เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับบอคอข่าวสามช่องเขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องเลี้ยงข่าวพวกคดีแตงโมคดีอะไรพวกเนี้ย เลี้ยงไปเรื่อยๆหาตัวละครมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันทั้งๆที่เรารู้ในแก่ใจว่าการรื้อฟื้นคดีเป็นเรื่องยาก นะครับอย่างที่คุณอัจฉริยะพูดเนี่ยคดีอะไรจอมทรัพย์รื้อมาสุดท้ายก็ติดคุกซ้ำเนี่ยออกจากคุกมามารื้อรื้อเสร็จสุดท้ายก็ คนที่รื้อก็เข้าคุกไป คุณคุณอัจฉริยะพูดถูกเลยมันคดีไหนมันรื้อสำเร็จมัน ยาก แต่ว่าคุณอัจฉริยะก็ยังอยากจะรื้อนะนะครับช่องทางทางกฎหมายในการจะรื้อเนี่ยค่อนข้างยาก แต่จะรื้อได้ไม่ได้ที่ผมไม่ทราบแต่เป็นเรื่องยากมากผมคุยกับตำรวจ ผู้ใหญ่คุยกับอัยการผู้ใหญ่เขาบอกนะพี่เดครับ การรื้อคดีเนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่หนึ่งร้ายแรงหลักฐานชัดแจ้ง เป็นเรื่องร้ายแรงมากร้ายแรง